สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ น้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดที่อยู่ใน list ที่นุ้ยต้องลองนะคะ นั่นคือ YSL Y Le Parfum ค่ะ และเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนุ้ยจะมาบอกนะคะว่าใน 5 กลิ่นนี้ Flanker EDT EDP รุ่นLive Eau Fraiche และตัว Le Parfum นุ้ยชอบกลิ่นไหนมากที่สุด ในปี 2021 นะคะ YSL Y ก็ออกตัว Flanker ตัวใหม่ล่าสุดเป็น Parfum Concentration ค่ะ Perfumer ยังเป็นท่านเดิมนะคะ คือคุณ Dominique Ropion ค่ะ โอเค เดี๋ยวด้านนี้นะ นุ้ยจะฉีดตัว Le Parfum เอาไว้นะคะ และด้านซ้ายนุ้ยจะฉีดตัว EDP เอาไว้นะคะสำหรับ EDT และ Eau Fraiche เนี่ยนุ้ยคงไม่ฉีดไม่งั้นจะสับสนมากๆเลย แต่เพื่อนสามารถไปฟังรายละเอียดของแต่ละตัว หรือว่าตัวเปรียบเทียบนะคะ ได้ในคลิปนุ้ยทุกอันเลย โน้ตของทุกตัวเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากๆ เพราะว่าตัวเด่นจะเป็นแอปเปิลเป็นขิง แล้วก็มี sage ด้วยแต่ว่าใน Eau Fraiche เนี่ยจะเด่นทางด้าน Lavender มากกว่าค่ะ ก็คือออกแนว Fougere จริงๆ เนาะกลิ่นนี้นะคะเขาบอกออกแนว Amber Fougere ค่ะ โน้ตนะมีอะไรบ้าง Apple Aldehyde Grapefruit Ginger Middle Note จะมี Sage Lavender นะคะ Geranium แล้วก็ base ก็จะมี Tonka Bean Olibanum นะคะ Cedar และ Patchouli ค่ะ แต่เปิดมาคือแรงมาก เป็นกลิ่นหวานแอปเปิลแบบเหมือนขนมแอปเปิลน่ะที่เราได้กลิ่นกันอย่างเงี้ยคือมันจะหวานจัดๆซึ่งในตัว EDP ก็คล้ายๆกัน แล้วก็กลิ่นแรงมาก แต่ตอนช่วงเปิดเลยเนี่ยพอนุ้ยเพิ่งฉีดมาไม่ถึง1นาทีอะ ความหวานของด้าน EDP จะแหลมออกมามากกว่า มีความรู้สึกเหมือนเป็นแอปเปิลมากกว่าค่ะ อันนี้จะหวานแบบออกแนวมีความซ่าๆ เย็นๆ เหมือนมี geranium มีลาเวนเดอร์ผสมเข้ามามากกว่าค่ะ แต่ว่าก็มีความคล้ายกันมากพอสมควรเลยค่ะ พอทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ด้าน perfume เนี่ยความเป็น sage แล้วก็ขาวๆหน่อยนึงเนี่ยจะขึ้นมาชัดมาก แล้วถ้าเทียบกับตัว EDP EDP นี่คือความเป็น sage นี่ด้อยลงไปเลยค่ะ เพราะว่า perfume เขาจะ มีความเป็น sage ชัดกว่าเยอะมาก โดยเฉพาะทำปฏิกิริยากับบนผิวนุ้ยเนี่ย โอ้โห sage จะยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ คือถ้าบนผ้าเนี่ยมันจะ calm down มากกว่านี้ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือหนึ่งในความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆของระหว่าง EDP แล้วก็ Le Parfum อย่างวันนี้ที่วอชิงตันเริ่มร้อนนิดนึงแล้วนะคะ วันนี้น่าจะเกือบกี่องศา เกือบ 20 มั้งถ้านุ้ยจำไม่ผิด คือค่อนข้างอุ่นแล้วอะ จริงๆนุ้ยลองกลิ่นเนี้ยตั้งแต่เช้าแล้วทีหนึ่งฉีดพร้อมกันแบบโหตอนเช้าคือนุ้ยแบบเวียนหัวไปเลยค่ะแสบจมูกมากต้องทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งให้แบบกลิ่นมันจางถึงจะค่อยยังชั่วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบตัว Le Parfum นะคะนุ้ยแนะนำให้แบบสเปรย์น้อยๆเลยอาจจะแค่2สเปรย์พอค่ะไม่งั้นฉุนมาก Eau de Toilette นะคะซึ่งเป็นตัว original เขาออกมาปี 2017 EDP นี่ 2018 2019 นี่ออกตัว Live แล้วก็ 2020 ปีที่แล้วออก Eau Fraiche แล้วก็ตัวล่าสุดนี่คือ Le Parfum นะคะราคาเขาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะราคานะคะเท่านุ้ยคิดว่าตัว Le Parfum เนี่ยณวันนี้ที่นุ้ยหามาเนี่ยที่เมืองไทยยังไม่มีนะนุ้ยหาไม่เจอนะคะที่อเมริการาคา 60 ml จะอยู่ที่ 125 เหรียญและ 100 ml 155 เหรียญซึ่งราคาจะไม่ค่อยได้ต่างกับตัว EDP อะไรมากมายอะค่ะก็พอๆกันตัว EDP นะคะที่ King Power เนอะ 100 ml 4,165 บาทณปัจจุบันนะคะแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยก็ 125 เหรียญคือตัว Le Parfum จะแพงกว่า EDP ขึ้นมาอีก 30 เหรียญส่วน EDT นะคะที่ King Power เหมือนกันเนาะก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กับ 15 บาท รู้สึกตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะราคา ถ้าเกิดใครชอบก็รีบเข้าไปเลยนุ้ยมีโค้ดอยู่ข้างล่างด้วยนะถ้าเพื่อนๆอยากใช้ ส่วน YSL Y Live มีขายอยู่ที่ yslbeautyth.com ก็คือเว็บไซต์ของ YSL เองเลยนะคะ อยู่ที่ 4,400 บาท ตัวนี้นุ้ยแนะนำเลยนะพอนุ้ยคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะ discontinue อ่ะไม่น่าจะเป็น permanent อ่ะและส่วนตัว Eau Fraiche ที่ออกมาล่าสุดนุ้ยก็ค่อนข้างชอบนะคะก็ราคาที่ Central เนอะอยู่ที่ 3,960 บาทค่ะเพื่อนๆคนไหนลองทั้ง 5 ตัวบ้างแล้วค่ะและชอบกลิ่นไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างนะคะวันนี้ผ่านมา 15 นาทีนะคะ ทางด้านLe Parfum เนี่ยโหย sage ขึ้นมาชัดหวานจับใจ คือถ้าดมไกลๆนุ้ยคิดว่านุ้ยยังโอเคมากกว่าค่ะพอดมใกล้ๆแล้วรู้สึกโอ้โหไม่ไหวเลยมันฉุนมากกลิ่นเนี้ยไม่ได้เหม็นนะแต่นุ้ยรู้สึกว่ามันหนักไปแล้วก็ฉุนไปในการปรุงออกมาไม่ได้กลมกล่อมเลยซึ่งนุ้ยก็ค่อนข้างผิดหวังเพราะนุ้ยคิดว่าพอเป็น perfume แล้วน่าจะดูละมุนกว่านี้ ส่วน EDP อะค่ะเขาก็หวานจัดเหมือนกันหวานข้นเหมือนกันแต่ perfume จะหวานข้นกว่าบวกกับ sage ขึ้นมาคาวชัดกว่ามากๆเลยนุ้ยคิดว่ากลิ่นเนี้ยมันน่าจะใช้หน้าหนาวนะคะในเมืองไทยนี่ว่าน่าจะอึดอัดมากเลยแล้วพอกลิ่นที่ทึบ แบบเนี้ยนึกว่ามันทำให้ดูเป็นคนอายุเยอะด้วย EDT กับ EP อ่ะกลิ่นเขาก็คล้ายๆกันนะคะเพียงแต่ว่าตัว EDT อาจจะมีความ sharp มากกว่าไม่ละมุนเท่าอะค่ะ ซึ่ง EDP ก็ไม่ได้ละมุนมากนะในความรู้สึกนุ้ย ส่วนตัว Y Live ก็ยังเป็นกลิ่นที่นุ้ยชอบมากอยู่ เพราะว่า blend ของเขาจะออกมาได้เซ็กซี่เหมือนกับ Sauvage ผสมกับความหรูหราของ Bleu de Chanel น้องวัยรุ่นนะ ที่อยากใช้กลิ่นสบายๆเนี่ย ตัว Eau Fraiche เนี่ยเป็น option ที่ดีเลย เพราะว่ากลิ่นออกแนว Fougere Lavender ใสๆ สบายๆ มี citrus อยู่ด้วยอะไรเงี้ย ก็คือใช้ง่ายๆ เป็นตัวที่เบาที่สุดใน 4 ตัวนี้ แต่ก็อาจจะเป็นตัวที่ performance แย่ที่สุดนะคะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะคะ ของด้าน Le Parfum เนี่ยยังค่อนข้างชัดเจนอยู่และกลิ่นก็อุ่นมากๆเลยนึกว่าเหมาะกับหน้าหนาวค่ะ กลิ่นออกแนว amber หวานข้นๆ woody balsamic มีความหวานออกแนวแอปเปิลอยู่ด้วยบ้าง แต่ว่าไม่สดใส ยังคงรู้สึกหนักและก็ทึบมากนุ้ยคิดว่าไม่เหมาะกับอากาศร้อนๆที่เมืองไทยเลยยกเว้นเราทำงานอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ หรือว่าไปที่เย็นๆอ่ะถ้าเทียบกับ EDP เนี่ย EDP กลิ่นหวานแบบ amber อมเปรี้ยวอะค่ะ แล้วก็มีความเป็น woody คือจะว่าไปคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าของรุ่น Perfume เนี่ยจะหนักแล้วก็ทึบกว่าค่ะ และในทั้ง 5 กลิ่นนี้นะคะ EDT EDP รุ่น Live Eau Fraiche และ Le Parfum แน่นอนค่ะ กลิ่นที่นุ้ยชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือรุ่น Live ค่ะเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบนุ้ยก็แนะนำให้รีบไปซื้อรุ่น Live เลยนะ ทั้งติดทนนานมีความเซ็กซี่เย้ายวน แพงอยู่ในนั้นด้วยนะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วย เป็น EDT แต่ว่าติดผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ และกลิ่นที่ 2 ที่นุ้ยชอบรองลงมานั่นก็คือรุ่น Eau Fraiche ค่ะ เพราะให้ความรู้สึกสดชื่นสะอาดสบาย ดู relax ดมง่ายค่ะ รองมาก็น่าจะเป็นตัว EDP ค่ะ แล้วก็ EDT กับ Parfum เนี่ยนุ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นุ้ยเลยไม่อยากจะจัดอันดับให้เขาอยู่ในตัวที่นุ้ยชอบเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย